MissionToTheMoonPodcast Continue with your mission. Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2 คุมมันนาน 12 ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก PM 2.5 อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ MissionToTheMoonPodcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าสถานการณ์โควิดที่เมืองไทยเนี่ยนะครับ หลายหลายฝั่งยังพูดไม่ตรงกันแต่ว่า feel หรือว่ากลิ่นของการ Lockdown เนี่ยหรือว่า Lockdown บางส่วนเนี่ยนะครับเริ่ม ได้ feel นั้นเริ่มได้ feel นั้นนะครับต้องบอกก่อนวันนี้ที่ผมอัดเสียงนี่คือวันที่31ธันวาคมนะฮะเพราะฉะนั้น วันที่ได้ออกอากาศเนี่ยก็น่าจะเป็นสัปดาห์หน้า ไม่แน่ใจว่าถึงตอนนั้นเนี่ยสถานการณ์จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนอย่างไรก็ดีวันนี้นะครับผมมี 6 วิธีเตรียมใจนะฮะอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของสภาพจิตใจล้วนๆนะฮะสภาพจิตใจความสัมพันธ์ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยว่าถ้ามันเกิด Lockdown อีกรอบนึงเนี่ย เราจะทำไงดีนะครับผมเอาบทความมาจาก World Economic Forum นะครับชื่อว่า Six Evidence-Based Ways to Look After Your Mental Health During a Second Lockdown นะครับ คือตอนนี้เนี่ยหลายประเทศโดยเฉพาะในฝั่งยุโรปเองเนี่ยก็มี Lockdown รอบที่2กันไปแล้วนะฮะ เขาก็ได้ข้อมูลอะไรบางอย่างที่น่าสนใจมานะครับก่อนจะไปถึง6วิธีเนี่ยผมเล่าภาพรวมนี้ก่อนนะครับ Lockdown ครั้งที่2เนี่ย ยากกว่าในแง่ของการบริหารจิตใจ ด้วยเหตุผลที่ว่า เราเหนื่อยนะฮะคือ lockdown fatigue เนี่ยความเหนื่อยจากการ Lockdown เนี่ยมันเหนื่อยจริงนะฮะ แล้วก็พอมันเหนื่อยปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าเป็นภาษาไทยคือการ์ดตกนั่นแหละเราก็จะรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วว่าจะให้ฉันแบบ ไม่ไปไหนเลยหรือว่าทำตัวแบบยากลำบากก็จะทำยากขึ้น นะครับอย่างไรก็ดี เราสามารถวางแผน นะครับเพื่อเตรียมตัวสำหรับเรื่องนี้ได้นะครับ ถ้าหากว่าเราวางแผนที่ดีเนี่ยนะครับ ผลกระทบด้านลบต่อสุขภาพจิตของเรา มันก็จะน้อยลงนะครับวันนี้จะมี6อันด้วยกันนะครับที่จะมาพูดคุยกันนะครับอันแรกเนี่ยคือ explore your purpose and meaning เดี๋ยวผมลง detail ให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับอันที่2 retain your autonomy อันที่3 experience personal growth นะฮะ อันที่4 manage your life well อันที่5 invest in positive relationships นะครับแล้วก็อันที่6 learn about yourself นะครับมาดูอันที่1ก่อนนะครับ explore purpose and meaning ในช่วงเวลาแบบนี้ Lockdown หรืออะไรแบบนี้เนี่ยที่มันเรียกว่าเป็นช่วงเวลาพิเศษเนี่ยนะครับ พิเศษแบบไม่ปกตินะ มันเป็นเวลาที่ดีมากเลยนะฮะ ในการ ทำให้คุณเนี่ย ต้องกลับมาคิดจริงๆว่า เอาจริงแล้วเนี่ย อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชีวิตและเป้าหมายของชีวิตเราคืออะไร ก่อนหน้านี้ lockdown รอบแรกอาจจะได้คิดกันไปพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าก็อาจจะ พอ lockdown รอบแรกจบเนี่ยมันต้องตามมาแก้ปัญหาเศรษฐกิจกันต่อใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะยังไม่มีเวลาที่จะได้วางแผนหรือว่า implement อะไรต่างๆมากจากสิ่งที่เราคิดออกตอนนั้นตอนนี้คราวนี้ คิดให้มากขึ้นนะครับเราก็มาวางแผนกันเลยว่า เอาล่ะ ต่อไปนี้ เรารู้ละ ว่าชีวิตเราเนี่ย อะไรคือความหมาย ของชีวิตเรา พอรู้ความหมายก็จะรู้เป้าหมายตามมานะครับ เวลาแบบนี้เนี่ยเหมาะนะคือเวลา lockdown เนี่ยต้องพูดจริงๆว่ามันก็จะมีช่วงเวลาบางส่วนที่หายไปที่เราไม่ต้องใช้ทำอะไรนะครับ จะมีคนส่วนหนึ่งนะที่ lockdown แล้วงานยุ่งขึ้นนะฮะ ผมคุยกับเพื่อนหลายคนผมเองก็เป็นนะฮะเวลาช่วง lockdown เนี่ย work from home เนี่ยรู้สึกประชุมเยอะมากเลยคือมันไม่รู้จะ มันไม่มี action ปฏิสัมพันธ์อื่นอะไรกับเพื่อนร่วมงานได้เลยนอกจากการแชทอีเมลและประชุม ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเรื่องที่มัน เวลาอยู่ออฟฟิศเนี่ยครับเดินไปพูดคุยกันได้เลยเนี่ย ก็ต้องตั้งกันเป็นซูมเป็นอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะครับและอย่างที่บอกก็คือว่า เวลาเราพูดคุยกันผ่าน video conference ผ่าน Zoom ผ่าน Microsoft Teams เนี่ยมันต้องใช้พลังงานเยอะกว่าปกติ เพราะว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราคุยกันต่อหน้าเนี่ยเราจะเห็นภาษากายของอีกฝั่งหนึ่งชัด แต่พอมีแต่เสียงกับภาพ ภาพมันไม่มาด้วย มาภาษากายนิดหน่อยแต่มาไม่ครบนะฮะเรื่อง mood tone อะไรก็มาไม่ครบเพราะฉะนั้น เราจึงต้องเป็นจะต้องใช้พลังงานเพื่อเข้าใจอีกฝั่งหนึ่งมากขึ้นและนี่คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้แหละก็เป็น อันที่หนึ่งนะฮะ อันที่สอง retain your autonomy นะฮะ คืออันนึงที่จะหายไปเลย เวลา เราถูก lockdown เนี่ยก็คือ autonomy หรือว่าความรู้สึกว่าเราสามารถที่จะควบคุมจัดการบริหารชีวิตตัวเองได้นะครับเพราะว่าทำไอ้นั่นก็ไปไม่ได้ไอ้นี่ก็ทำไม่ได้นั่นก็ซื้อไม่ได้ นะฮะ จะตัดผมก็ยังตัดไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือมันอะไรอะไรก็ ติดขัดไปหมดนะครับ อย่างไรก็ดี World Economic Forum เขาก็บอกว่าไอ้ตัวนี้สำคัญคุณต้องหาอะไรบางอย่างเป็นหมุดยึด นะเป็นหมุดยึดว่าเนี่ยคือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้ เช่น คุณจะดูข่าวกี่ชั่วโมง สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง lockdown ที่หลายคนทำเยอะผมก็ทำ ก็คือดูข่าวมันซ้ำๆวนไปวนมากันนะฮะเหมือนมันติดเลยอะ อีกช่วงนึงที่ผมจำได้ว่าผมเป็นเยอะก็คือช่วงน้ำท่วมใหญ่ ตอนนั้นก็เป็นอย่างเงี้ยดูข่าวดูไปดูมามันก็จริงๆข่าวมันก็ไม่ได้มีอะไรอัปเดตโอ้โหด่วนขนาดเร็วตลอดเวลาขนาดนั้นแต่เราก็ดูนะฮะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยอ่ะจะดูข่าว กี่นาทีกี่ชั่วโมงนะครับ เราจะอยากจะจัดพื้นที่ส่วนตัวมันเรียบร้อยขึ้นไหม จะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไหม lockdown คราวนี้เราจะต้องไม่น้ำหนักขึ้นแบบคราวที่แล้วไหมนะฮะเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยคือความมี autonomy คือสิ่งที่คุณควบคุมได้ภายใต้สถานการณ์ที่คุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เยอะมากเท่าไหร่นักเนี่ยนะฮะเพราะว่าต้องบอกตรงๆว่าเวลา lockdown เนี่ยมันกระทบทุกคนมากน้อยแตกต่างกันไปแต่สิ่งที่กระทบแน่ๆก็คือทุกคนจะไม่สามารถทำสิ่งที่ตัวเองเคยทำได้เหมือนเดิม นะ เราก็ยังต้องเพื่อที่จะให้จิตใจของเราเนี่ยไม่บอบช้ำมากเกินไปเราต้องหาสิ่งที่เรายังพอจะควบคุมได้อยู่นะครับ อันที่3 experience personal growth นะ ลองหาการเจริญเติบโต ของเรา นะครับในช่วง lockdown เนี่ยนะฮะมันเป็นช่วงเวลาที่ หนึ่งไม่ต้องเดินทางสำหรับคนที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆอันเนี้ยประหยัดเวลาไปเยอะจริงๆเพราะว่าไม่ต้องเดินทางนะครับช่วงเวลาเหล่านี้อย่าปล่อยมันไปโดยเปล่าประโยชน์ นะฮะ ให้คุณมีการพัฒนาการ ด้านอะไรก็ได้ของตัวเองอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นการเรียนก็ได้นะถ้าเกิดว่าเบื่อเบื่อการเรียนแล้วเนี่ยนะครับ เอาสักอย่างหนึ่งเช่น จะอ่านหนังสือเยอะขึ้น ฟิตเนสเยอะขึ้นนะฮะการตั้ง goal ก็อย่างที่เราคุยกันมาตลอดมันต้องมีภาพใหญ่ที่เป็น goal ภาพใหญ่แล้วก็เป็นภาพเล็กแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำในวันนี้ช่วง lockdown ก็เช่นเดียวกันสมมติว่าคราวนี้กะโดนสัก2-3 เดือน ก็คิดไปเลยว่า90วัน อะไรจะเป็นของ1ชิ้นที่เราจะต้องได้อาจจะต้องได้หนังสือสักเล่มหนึ่งเขียนหนังสือสักเล่มหนึ่งนะ แล้วก็ค่อยๆแบ่งย่อยลงมานะครับ ข้อที่4 manage your life well นะฮะ คือ ในช่วงเวลานี้เนี่ยนะครับ พยายามที่จะ ต้องบอกว่าจัดระเบียบชีวิตให้ดี ให้แน่นให้แน่น เพราะว่าในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยมันเป็น สิ่งแวดล้อมที่เราไม่คุ้นเคย ถ้าหากว่าเราจัดระเบียบชีวิตไม่ดีนะครับชีวิตคุณจะหลุดออกจาก balance ได้ง่ายมาก เคสที่เจอบ่อยสุดก็คือทำงานไม่หยุดทั้งวันทั้งคืน เพราะมันนั่งอยู่หน้าจอคอมตลอดประชุมก็นั่งจอคอม เดี๋ยวก็นั่งจอคอมคือหน้าจอคอมพิวเตอร์กลายเป็นพื้นที่ ในการใช้ชีวิตส่วนใหญ่บางทีเรา ดู Netflix อาจจะยังนั่งดูคอมเนี่ยนะเพราะฉะนั้นคุณก็กลายเป็นว่านั่งอยู่ที่เก้าอี้ตัวเดิมโต๊ะตัวเดิมตั้งแต่กินข้าวเช้ายันตอนดู Netflix ก่อนนอน เวลาเดียวที่เปลี่ยนที่คือ ตอนไปนอนนะฮะหรือไม่แน่บางคนอาจจะนั่งทำงานบนเตียงนอนเลยก็ได้ ดังนั้นเนี่ย อันเนี้ยมันทำให้คุณมีโอกาสจะเสียสมดุล อย่างง่ายๆได้เลยนะสมดุลของชีวิตอย่างไงเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องนี้และจัดสมดุลของชีวิตให้ดี ข้อที่ 5 คือ invest in positive relationship นะฮะ relationship เนี่ย กับคนที่ช่วง lockdown เราไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันไม่ได้เจอกันเนี่ย ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ยาก ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณเองเพื่อนร่วมงานของคุณเองนะครับที่เคยคุยเล่น กันเจอหน้ากันกินกาแฟคุยเล่นกันเนี่ย มันก็จะไม่มีถ้าเกิดว่าคุณไม่ set up session นั้นขึ้นมานะฮะเพราะคุณก็จะคุยแต่อีเมลผ่านแชทผ่าน video conference หรือผ่านโทรศัพท์นะครับ อย่างไรก็ตาม เราสามารถเอาเครื่องไม้เครื่องมือพวกนี้โดยเฉพาะ video conference เนี่ยนะซูมต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย มา ใช้ในการรักษาความสัมพันธ์ กับคนรอบตัวเราซึ่งณตอนนี้ยังไม่สามารถจะเดินทางไปเจอกันได้ จัดเวลา ถ้าเราเคยกินข้าวกับเพื่อน ใช่ไหม ก็ซูมนะซูมกับเพื่อนซะหน่อยนะฮะอาจจะเอาข้าวมาคนละจานแล้วก็นั่งกินกันอยู่ต่างคนต่างกินอยู่ที่บ้านนะซูมคุยกันนะฮะไม่ต้องซูมเรื่องงาน ในออฟฟิศก็อาจจะมี session แบบนี้ที่เขาเรียกว่า water cooler session นะอย่างนี้ก็มีนะครับกับญาติๆจะเขินนิดนึงนะฮะ จะเขินนิดนึงแต่ก็ทำได้เหมือนกัน อย่างน้อยกับญาติๆที่เราทำพอสมควรแล้วนี่ก็คือการคุยในกลุ่มไลน์ครอบครัวใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่า lockdown เนี่ย อาจจะต้องเพิ่ม อย่างอื่นเข้าไปสักหน่อยเขินนะเขินนะถ้าจะต้องมา set Zoom ครอบครัวอะไรแบบนี้นะครับแต่คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะฮะ และข้อที่6ก็คือ learn about yourself เขาบอกว่าในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ย ช่วงเวลาแบบ lockdown เนี่ยใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่คือมันมีเรื่องแย่ๆอยู่เยอะแล้วใช้ประโยชน์จากมันให้เต็มที่นะครับลองคิดดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความ แข็งแกร่งหรือว่าจุดแข็งของคุณเนี่ยคืออะไร นะฮะแล้วก็ ลองฝึกมาดูแล้วก็อาจจะนำไปต่อยอดใช้ใน ช่วงเวลาหลังจากที่ lockdown จบได้ยกตัวอย่างเช่น ช่วงนี้ผมกำลังพยายามกลับมาฝึกเล่นกีตาร์อีกครั้งหนึ่งผมเคยเล่นกีตาร์จริงจังเมื่อตอนมัธยม แล้วก็เลิกไป จะ lockdown ไม่ lockdown ช่วงนี้ผมก็พยายามหาเวลามาแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่า lockdown ขึ้นมาจริงๆนะครับ ก็คงจะได้ซ้อมกีตาร์เยอะขึ้นเยอะนะฮะเป็นต้น อันนี้คือ6วิธีที่จะช่วยรักษาสุขภาพจิตของคุณหากเกิดการ lockdown ขึ้นมาผมทวนอีกทีนึงนะครับ explore purpose and meaning ค้นหาความหมายและจุดประสงค์ของชีวิตนะ 2. Retain your autonomy คุณต้องมีบางอย่างที่คุณควบคุมชีวิตคุณได้ 3. Experience personal growth นะครับการเจริญเติบโตของเราเนี่ยนะฮะ ลองดูว่ามันมีอะไรบ้าง 4. Manage your life well ระวังเรื่องสมดุลเสีย 5. Invest in positive relationship อยู่บ้านคนเดียวไม่พูดไม่จาใครอันเนี้ยเป็นตัวสาเหตุที่ทำให้มีโอกาสสูงมากที่จะ มีปัญหาทางสุขภาพจิตเพราะฉะนั้น เพื่อนที่เคยคุยครอบครัวที่เคยคุยหาทาง นะครับหาทางนะฮะ แล้วก็ที่ 6 learn about yourself ในช่วงเวลาแบบนี้ที่เราอาจจะมีเวลาในมือเยอะขึ้นเนี่ยเอามา ถามตัวเองจริงเอามาเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองจริงว่าเอ๊ะตกลงฉันมีจุดแข็งอะไรนะฮะ ฉันอาจจะเป็นคนร้องเพลงเพราะมากเลยก็ได้หรือว่าคราวที่แล้วหลายคนก็คงจะค้นพบว่าตัวเองทำกับข้าวเก่งมากหรือเต้นเก่งมากใน TikTok อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวอย่างของ learn about yourself อย่างไรก็ดีส่วนตัวสำหรับรวิศนะครับไม่อยากให้มี lockdown เลยครับอยากให้ใช้มาตรการที่เข้มงวด ควบคุม โรคได้นะครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักแล้วกับเรื่องเศรษฐกิจว่ามันพอจะประคับประคองกันไปได้แน่นอนว่า2อย่างนี้มันเป็นสาเหตุของกันและกัน มันไม่ใช่โควิดเป็นสาเหตุของเรื่องเศรษฐกิจแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าต้องการจะเอาสเกลของเศรษฐกิจเยอะแค่ไหนเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องกับการ ตัวเลขของโควิดแต่ละวันด้วยนะเพราะฉะนั้นอยากให้ ภาครัฐรัฐบาลสคบ balance ดีๆนะครับผมเชื่อว่าประชาชนยินดีให้ความร่วมมือแหละแต่ว่า ต้องบอกจริงๆว่าตอนนี้เนี่ยถ้าผมยกตัวอย่างนะครับ SME หลายหลายเจ้าเนี่ยนะ ถ้า lockdown อีกทีเนี่ยเขาไม่ไหวแล้วนะฮะเพราะว่ากระสุนหมดไปตั้งแต่รอบแรกแล้ว นะฮะ ก็ผมคิดว่าการหามาตรการที่ตรงจุดตรงประเด็นนะฮะอาจจะเป็น target ไม่ว่าจะเป็น target พื้นที่ หรือว่า target มาตรการต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็คนที่โดนหนักๆได้รับความช่วยเหลือเนี่ยผมว่าอันนี้จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศเราซึ่ง กำลังมีตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่พุ่งสูงขึ้นทุกวันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม MissionToTheMoon นะครับสวัสดีครับ
MissionToTheMoon Podcast Continue with your mission. Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen 2